ไม่กดตรงมือปล่อยออกลูก เออโน้มมาทั้งนี้ โน้มมาทั้งแม่แล้วก็นับ หน่วง เน้นนิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วหนูก็ค่อยๆคลายห้าสี่สามสองหนึ่งหายใจออก อ่า นี่คือการกด อ้าวทีนี้กดลงไปทีนี้นะกดต่ำลงไปจะคนละสไตล์กับของทิพย์แล้วเอากดลงไป ตรงนี้เป็นหนึ่งโน้มมาเหมือนเดิมลูก โน้มถูกต้องด้านมือปล่อย ด้านมือปล่อยจะไม่กดลูกนับ หนึ่ง สองสามสี่ห้านิ่งไว้แล้วก็ถอน ห้าสี่แขนอ่อนๆอย่าแขนเป็นนักกล้ามลูก แขนงอหายใจออกร้อนเข้ารักแร้หนูคือถูกต้อง เออถ้าร้อนเข้าตัวหนูคือถูกต้องเอาโน้มมา ปล่อยมือเป็นธรรมชาติด้านมือไม่กด ด้านมือไม่กดโน้มมาทางพี่เขาอีกพี่หรือเพื่อนกันนี่แหละลูก
อายุเท่าไหร่
เออ
มันก็ไม่ได้เป็นโรคอายุสามสอง
เออ
สามสิบ
เออไปโน้มเขาตัวใหญ่ไงลูก เออโน้มแล้วหนูก็จำไว้หนูเอาไปนวดพี่ ที่ว่าพี่เขาเป็นน้ำนะลูก นั่นน่ะคือนวดบี้เนี่ยถ้านวดบี้เนี่ย เหมือนเราดูดหลอดดูดนะลูกหนูนึกคำว่าดูดหลอดดูดปะเนี่ยถ้าบีบหนูกดลงอย่างซีซื่อๆเนี่ยลูก มันจะไม่เป็นไรแต่วันนี้พวกหนูกดแล้วพวกหนูเป็นเนียงจังสินะลูก พอเป็นเนียงเสร็จปุ๊บเนี่ยเส้นตรงนี้มันก็จะหยังลูกมันก็จะแตก แล้วก็กดลงไปเลยลูกกดลงไปอ้าวทีนี้เอามือมาทับกันมาเนี่ย เอามือด้านนั้นหนูขึ้นมาทับกันมาเนี่ย เออเอามือนั้นมาทับมือนี้ลูก เอามือนั้นมาทับมือนี้ เอามือนั้นมาทับมือนี้ ทับแล้วก็กดโน้มเหมือนเดิม อันนี้คือถ้าแม่บอกว่าเปิดประตูลม เออหนูก็จำไว้โน้มมาอีกโน้มไปทั้งนา โน้มไปหลายๆเออทีนี้หนูดูว่าหนูสบายหัวไหล่หนูไหม เออถ้าหนูสบายหัวไหล่หนูก็คือหนูเป็นหมอที่ถูกต้องเอาค่อยๆถอนทีนี้นะหายใจออก เออแล้วเอามือนี้ไปลงล่างไปที่ไหนแล้ว เอามืออีกด้านหนึ่งไปลงล่าง โนอย่าเพิ่งใช้หัวแม่มือเอาแค่นี้มันสำเร็จก่อน
ไม่เมื่อกี้อยู่ท่าน
เออเอามือนี้ไปลงข้างล่าง แล้วลงไปข้างล่างท่อนล่าง ลงไปอีกเออไม่เพื่อนยังไม่เข้าใจลูกเออ เออ เออแล้วก็โน้มให้ตัวเองสบายหลังลูกตอนนี้ฝึกก็ลูกฝึกให้ตัวเองสบายหลังโน้มตัวเองมาทั้งนา โน้มมาอีกโน้มมาอีกโน้มมาอีกแล้วก็นับ หน่วง เน้นนิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็คลายเพราะหนูคลายปุ๊บหนูจะต้องรู้สึกร้อนเข้ารักแร้ตัวเอง เขาบอ เออเออนั่นแหละก็แสดงว่าเราเข้าใจ